สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการติวนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ ขอโทษนะคะที่มาช้าเนาะแต่ว่า มาช้าก็มาแหละ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นโจทย์ยังไม่มา แต่คือข้อนี้ต้องหาความน่าจะเป็นนะคะ โอเค ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ ซึ่งจะมีโจทย์ย่อย แต่ว่าก่อนที่เราจะหาความน่าจะเป็นนะเราต้องไปหาผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนนะคะ หรือว่า sample space นั่นเองนะคะ ลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง เด็กๆก็เขียนเลย sample space นะคะ ลูกเต๋า1ลูก มันก็จะมีหน้าเลข1หน้าเลข2หน้าเลข3หน้าเลข4หน้าเลข5แล้วก็หน้าเลข6นะคะจำนวนของ sample space จำนวนของผลลัพธ์1 2 3 4 5 6 มีกี่ผลลัพธ์คะ6ผลลัพธ์นะคะ โอเคอ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดู ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่1นะคะ โอเค ครูขอเลื่อนขึ้นเนาะ ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้ม3นะคะ นั่นก็คือ จำนวนเหตุการณ์ e 1เหตุการณ์ที่1ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้ม3มีเลข3มีแต้ม3กี่แบบคะ1แบบ เพราะฉะนั้นจำนวนที่จะขึ้นแต้ม3ก็คือเลข1นะคะ โอเค อันนี้พอทีนี้หาความน่าจะเป็นก็คือ probability ของ event 1นะคะ ก็เท่ากับจำนวนของเหตุการณ์ e 1ส่วนด้วยจำนวนของ sample space นะคะจำนวนเหตุการณ์ที่1เท่าไหร่คะ1และ sample space เท่าไหร่คะ6ข้อที่1เรียบร้อยแล้วค่ะ เศษ1ส่วน6ต่อไปข้อที่2ค่ะ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนคี่นะคะ ก็จะเป็นจำนวนของเหตุการณ์ที่2จำนวนคี่ ก็จะมีเลข1เลข3เลข5มีกี่แบบคะ1 2 3 3แบบ นะคะ ความน่าจะเป็นป๊อปของอีเวนต์2นะคะ เท่ากับจำนวน e 2ส่วนด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะจำนวน e 2มีค่าเท่ากับ3เด็กๆก็ใส่3 sample space ก็คือ6นะคะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ3 1เป็น3 3 2เป็น6ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่2เท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ ต่อไป เหตุการณ์ที่3หาความน่าจะเป็นของลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนที่เป็นตัวประกอบของ12ตัวประกอบของ12ก็คือตัวที่หาร12ลงตัว1ใช่ไหมใช่2ใช่ไหมใช่3ใช่ไหมใช่4ใช่ไหมใช่5ใช่ไหมไม่ใช่6ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นมีกี่แบบคะ N ของ E 3เท่ากับ 1 2 3 4 5 5 แบบ เพราะฉะนั้น probability ของ event 3 เท่ากับ N E 3ส่วน NS NE 3เท่าไหร่ลูก NE 3 5 NS ก็คือ 6 เศษ5ส่วน6เรียบร้อยค่ะ เศษ5ส่วน6ต่อไปเหตุการณ์ที่ 4 เหตุการณ์ที่ 4 ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนที่ไม่น้อยกว่า 4 ไม่น้อยกว่า 4 ก็เอา 4 ด้วย 1 2 แล้วก็ 3 เพราะฉะนั้น N E 4ก็จะเท่ากับ 3 แบบ ไม่น้อยกว่า 4 4 5 6 3 แบบนะคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ 4 เท่ากับ N E 4ส่วน NS N E 4ก็คือ 3 NS ก็คือ 6 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอา 3 หาร 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ 4 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน 2 ค่ะ เรียบร้อยไป 1 ข้อแล้วนะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ซึ่งมี 4 ข้อย่อย ต่อไปมาดูข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่เนี่ยโจทย์เขาบอกว่ามีขนมอาลัวนะคะ มีขนมอาลัวสีขาว สีน้ำเงิน สี อันนี้ขอเป็นสีเขียวเนาะ สีเขียวแล้วก็สีชมพู แล้วก็มีวุ้นกรอบ วุ้นกรอบมีสีแดงกับสีเหลือง เขาจะหยิบ 2 ชิ้นพร้อมกันหยิบ 2 ชิ้นพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะหาความน่าจะเป็นก็หา sample space ก่อน sample space ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเขียว น้ำเงิน โอ้ ขาวน้ำเงิน ขาวเขียว ขาวชมพู ขาว แดง ขาว เหลือง ต่อไปค่ะ น้ำเงินเขียว น้ำเงินชมพู น้ำเงินแดง แล้วก็น้ำเงินเหลือง ต่อไปค่ะ เขียวชมพู เขียวแดง เขียวเหลือง ต่อไปค่ะชมพูแดง อุ้ยขอโทษค่ะเหลืองต้อง ชมพูแดง ชมพูเหลือง แล้วก็อันสุดท้าย แดงเหลือง เรียบร้อยค่ะ วงเล็บปิดกาปิดจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมด sample space เด็กๆนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15นะคะ โอเคไหมคะ15ทีนี้มาดูความน่าจะเป็นเขาให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่1เหตุการณ์ที่1หยิบได้ขนมต่างประเภทกันหยิบได้ขนมต่างประเภทกันแสดงว่าจะต้องมีสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหมคะ จำนวนของเหตุการณ์ที่1เพราะว่าสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินน่ะมันคืออลัวกับอลัวอลัวกับอลัวอลัวกับอลัวอันนี้วุ้นกรอบกับวุ้นกรอบใช่ไหมคะเพราะว่าครูใช้อลัวให้มันเป็นสีน้ำเงินส่วนวุ้นกรอบครูใช้ให้มันเป็นสีแดงนะคะเพราะฉะนั้นหยิบได้ขนมต่างประเภทกันก็จะมี1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะคะ6เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับป๊อป ของเหตุการณ์ที่1เท่ากับ n e 1ส่วนด้วย n s n e 1เมื่อกี้ก็คือเลขอะไรคะเลข6 n s ก็คือ15เอาอะไรมาทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้3ตัดได้3 2 6 3 5 15เรียบร้อยค่ะต่อไปข้อที่2ค่ะ หยิบได้อลัวทั้ง2ชิ้น N E 2หยิบได้อลัวทั้ง2ชิ้นก็คือจะมีแค่สีน้ำเงิน1 2 3 4อันนี้ต้องโอ้ตายแล้ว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 ครูลืมเปลี่ยนนะเนี่ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอันนี้ ข้อเมื่อกี้ขอแก้ไขเนาะขอโทษขอโทษค่ะลืมเปลี่ยนเลยโอ้นะคะเอาใหม่นะคะเอาใหม่หยิบได้ขนมต่างประเภทกันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8นะคะ8ส่วน15นะคะโอ้นี่แหละค่ะเราต้องละเอียดเนาะเพราะว่า ถ้าใส่สีผิดก็มองผิดเลยนะคะเพราะว่าเหลืองนี่มันมาจากวุ้นกรอบนะคะหยิบได้อลัวทั้ง2ชิ้นหยิบได้อลัวทั้ง2ชิ้นคือสีน้ำเงิน1 2 3 4 5 6 6 ป๊อปของ e 2เท่ากับ n e 2ส่วน n s e 2ก็คือ 6 ns คือเท่าไหร่คะ คือ 15 นะคะ เอา 3 ตัด 3 2 6 3 5 15 เศษ2ส่วน5นะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ 3 หยิบได้วุ้นกรอบทั้ง 2 ชิ้น หยิบได้วุ้นกรอบทั้ง 2 ชิ้นแสดงว่าได้สีอะไรคะ สีแดงนะคะ สีแดงก็จะมีแค่ 1 แบบ ป๊อปของ e 3ก็จะเท่ากับ n e 3ส่วน n s e 3หนูก็คือ 1 n s หนูก็คือ 15 ก็ตอบเศษ1ส่วน 15 นะคะ ต่อไปหยิบได้อาลัวสีส้ม อาลัวสีส้มมีไหม ไม่มีนะคะ เพราะอาลัวมีขาวน้ำเงินเขียวแล้วก็ชมพูนะคะ เพราะฉะนั้น N E 4ก็เท่ากับ 0 นะคะ ป๊อป E 4ก็เท่ากับ N E 4ส่วน N S N E 4ก็คือ 0 N S ก็คือเท่าไหร่คะ 15 0ส่วน 15 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ มาต่อข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ทอดลูกเต๋า1ลูก 2 ครั้ง ทอดลูกเต๋า1ลูก 2 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นนะคะ ก็ต้องหา sample space ก่อนนะคะ ความจริงมันต้องเป็นแผนภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ แผนภาพต้นไม้ที่ครั้งที่ 1 <coughs> มันจะเป็นแบบนี้ ถ้า 2 ลูก ลูกที่ 1 ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 ลูกเต๋ามี 6 หน้า มันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 สามารถที่จะเป็นหน้า 1 ก็ได้ หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 อันนี้คือครั้งที่ 1 พอครั้งที่ 2 ถ้าครั้งแรกเป็นเลข 1 ครั้ง 2 ก็สามารถเป็นเลข 1 ได้ไหม ได้ เป็นเลข 2 ได้ไหม ได้ เลข 3 ได้ไหม ได้ เลข 4 ได้ไหม ได้ เลข 5 ได้ไหม ได้ เลข 6 ได้ไหม ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคู่อันดับ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 พวกตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะแตกออกเป็น6กิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น tree diagram เนาะ ซึ่งในชั้นเรียนครูได้สอนแล้วนะคะ โอเค เรามาใส่ sample space เลยนะคะ ก็จะเป็นคู่อันดับ 1 1 1 2 คู่อันดับ 1 3 คู่อันดับ 1 4 คู่อันดับ 1 5 คู่อันดับ 1 6 คู่อันดับ 2 1 คู่อันดับ 2 2 คู่อันดับ 2 3 คู่อันดับ 2 4 คู่อันดับ 2 5 คู่อันดับ 2 6 คู่อันดับ 3 1 คู่อันดับ 3 2 คู่อันดับ 3 3 คู่อันดับ 3 4 คู่อันดับ 3 5 คู่อันดับ 3 6 คู่อันดับ 4 1 คู่อันดับ4 2คู่อันดับ4 3คู่อันดับ4 4คู่อันดับ4 5คู่อันดับ4 6คู่อันดับ5 1คู่อันดับ5 2คู่อันดับ5 3คู่อันดับ5 4คู่อันดับ5 5คู่อันดับ5 6แล้วก็มีต่ออีกค่ะคู่อันดับ6 1คู่อันดับ6 2คู่อันดับ6 3คู่อันดับ6 4คู่อันดับ6 5แล้วก็คู่อันดับ6 6นะคะโอเคจำนวนของ sample space ค่ะเด็กๆนับเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27จนถึง36นะคะมีจำนวน36แบบนะคะโอเคไหมหรือว่านักเรียนจะนับ6 1 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 36 6 36ก็ได้นะคะมาดูเขาให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันเป็น7นะคะ e 1ต้องแจงและอันเนี้ย หงายขึ้นแต้มรวมกันเป็น7ก็จะมี1กับ6คู่อันดับ1 6คู่อันดับ2 5คู่อันดับ3 4คู่อันดับ4 3คู่อันดับ5 2คู่อันดับ6 1โอเคอันนี้ก็คือแต้มรวมกันเป็น7นะคะ1บวก6ได้7 2บวก5ได้7 3บวก4ได้7 4บวก3ได้7 5บวก2ได้7 6บวก1ได้7นะคะมีจำนวนของเหตุการณ์ที่1ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6แบบนะคะเพราะฉะนั้นป๊อป ของเหตุการณ์ที่1นะคะก็เท่ากับ n e 1ส่วน ns n e 1ก็คือ6 ns ก็คือ36เอา6หารได้6 1 6 6 6 36ข้อที่1ตอบค่ะเศษ1ส่วน6ต่อไปข้อที่2ค่ะ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มต่างกัน2หมายความว่าเอามาลบกันแล้วได้2นะคะ e 2มาดูค่ะอันไหนลบกันแล้วได้2 1 3คู่อันดับ1 3คู่อันดับ ลบกันต่างกัน2 2 4คู่อันดับ3 1คู่อันดับ3 5คู่อันดับ4 2คู่อันดับ4 6 คู่อันดับ53 53 คู่อันดับ64หมดแล้วนะคะที่เอามาลบกันแล้วได้2 3ลบ1เหลือ2 4ลบ2เหลือ2 3ลบ1เหลือ2 5ลบ3เหลือ2 4ลบ2เหลือ2 6ลบ4เหลือ2 5ลบ3เหลือ2และ6ลบ4ก็เหลือ2นะคะจำนวนของเหตุการณ์ที่2 NE 2เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับ8นะคะเพราะฉะนั้น probability ของ event 2นะคะก็เท่ากับ NE 2ส่วน NS E 2มีค่าเท่ากับ8นะคะและ NS ก็มีค่าเท่ากับอะไรคะ36เอา4ตัดได้นะ4 2 8 4เท่าไหร่เป็น36 49ไหม49นะคะเศษ2ส่วน9ค่ะต่อไปข้อที่3นะคะลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันไม่น้อยกว่า2เอามาบวกกันแล้วไม่น้อยกว่า2นะคะ1บวก1ได้อะไรได้2ก็ไม่น้อยกว่า2มาจนถึง6บวก6ก็ได้12ไม่น้อยกว่า2เพราะฉะนั้นก็คือ36แบบนั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียนเลยว่า NE 3เท่ากับ36เพราะฉะนั้น probability ของ E 3นะคะก็เท่ากับ NE 3ส่วน NS NE 3ก็คือ36 NS ก็คือ36 36หารด้วย36มีค่าเท่ากับ1นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้า probability เท่ากับ1นะคะต่อไปข้อที่4ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันไม่เกิน9รวมกันแล้วไม่เกิน9นะคะE 4รวมกันแล้วไม่เกิน9ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะก็ไปนับเอาจาก sample space แถวเนี้ยรวมกันยังไงก็ไม่เกิน9ก็ได้6แล้วนะคะแอบขีดไว้แถวนี้ก็ไม่เกิน9ก็6แล้วนะคะแถวนี้ก็ไม่เกิน9แถว3นะคะแถวนี้เอามาหมดยกเว้นคู่อันดับ4 6เพราะฉะนั้นก็มีแค่5แถวนี้เอามาหมดยกเว้น55กับ56ก็จะมี4แถวนี้เอามาหมดไหมไม่เอามาแค่3ตัวคือคู่อันดับ61คู่อันดับ62แล้วก็คู่อันดับ63นะคะก็คือ3เด็กๆก็บวกกัน6บวก6บวก6 18 18บวก5เป็น 18บวก5เป็น23 23บวก4 27 27บวก3เป็น30มี30แบบนะคะ ป๊อปของ e 4ก็จะเท่ากับ n e 4ส่วน n s แต่ถ้านักเรียนแจงเป็นคู่อันดับให้ครูดูยิ่งดีนะคะอย่างเช่นเด็กๆแจงว่า e 4เท่ากับ1 1ไปเรื่อยๆอ่ะจนถึง30แบบนะก็ได้นะคะแต่ว่าไม่แจงก็ได้ถ้าเราเข้าใจนะถ้าตั้งแบบนี้มาให้ครูดูครูก็พอจะเห็นว่าเราเข้าใจเนาะ30ส่วนด้วยทั้งหมดคือ36เอา6ตัด6 5 30 6 6 36นะคะ ความน่าจะเป็นคือเศษ5ส่วน6ค่ะและข้อที่5ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มต่างกันไม่น้อยกว่า6เอามาลบกันแล้วไม่น้อยกว่า6อ่ะ อย่างเช่นตัวมากสุดนะเอา6ลบ1 6ลบ1ได้อะไรคะได้5ยังไงมันก็ไม่น้อยยังไงมันก็ไม่ถึง6อ่ะเนาะเพราะฉะนั้น e 5เนี่ย ไม่มีแน่นอนก็คือ0นะคะป๊อปของ e 5เท่ากับ n e 5ส่วน ns n e 5ก็คือ0 ns ก็คืออะไรคะ36นะคะ0หารด้วย36ก็มีค่าเท่ากับ0ความน่าจะเป็นเท่ากับ0ก็คือเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะและข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเดียวกันหงายขึ้นแต้มเดียวกันนะคะ n e 6มันก็จะได้แก่คู่อันดับ1 1คู่อันดับ2 2คู่อันดับ3 3คู่อันดับ4 4คู่อันดับ5 5และคู่อันดับ6 6ซึ่งมีกี่แบบคะ6แบบนะคะป๊อปของเหตุการณ์ที่6เท่ากับ n e 6ส่วนด้วย ns n e 6ก็คือ6 ns ก็คือ36เอา6ตัดได้เศษ1ส่วน6โอเคเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวข้อสอบความน่าจะเป็นนะคะก็คือให้นักเรียนหาผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนก็คือตัว sample space นะคะแล้วหลังจากนั้นหนูก็มาหาจำนวนของ sample space แล้วก็มาหาจำนวนของเหตุการณ์แล้วค่อยมาหา probability หรือว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะซึ่งความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ก็มีสูตรอยู่ว่าจำนวนของเหตุการณ์ส่วนด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะโอเคขอให้นักเรียนทุกคนได้คะแนนเต็มนะคะเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่งค่ะบ๊ายบาย